สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ แม่เหมียวแม่น้องปอค่ะ วันนี้ก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆมาแนะนำนะคะ วันนี้ริบบิ้นที่ใช้นะคะ เป็นริบบิ้นนะคะ เบอร์สองนะคะ จำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ จากปลายริบบิ้นถึงตรงที่แม่เหมียวพับนะคะ เท่ากับสิบเซนติเมตรนะคะ พอเราวัดแล้วเราก็พับนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ จับเส้นสีแดงนะคะ มาเป็นฐานนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นสีแดงต่อมานะคะ จับตรงรอยพับคล้องเส้นที่สองใส่ลงไปค่ะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สามนะคะ จับตรงรอยพับคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือนะคะ สอดลงมาตรงกลางของ ของเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงให้ตัวเองนะคะ กว้างๆหน่อยนะคะ แล้วก็รวบปลายหางนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการล็อกฐานค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราใส่เหรียญลงไปค่ะ เส้น เส้นจากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างนะคะเส้นจากขวามือเราก็พับไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นจากข้างล่างนะคะ เราพับขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดไปที่ขวามือ แล้วก็สอดลงไปตรงกลางของเส้นนี้นะคะ หรือว่าเส้นที่หนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เส้นสั้นนะคะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากขวามือเราก็สอดไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จากข้างล่างเราก็สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จากซ้ายมือนะคะ ก็สอดมาที่ขวามือ พลิกกลับด้านนะคะ พอเราพลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่าง เราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นสีขาวค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่ฐานเลยค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิด บิดไปทางขวามือนะคะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานนะ จับริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ปลอกเข็ม จับปลายริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงเส้นสีขาวนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในนะคะ บิดเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปนะคะ ที่ใต้เส้นสีขาวค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่กรวยสีขาวค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สอดลงไปที่ ตรงกรวยสีแดงนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้พลิกกลับด้านค่ะ เส้น เส้นจากข้างบนนะคะ เราก็ดึงลงมาเลยค่ะ ดึงลงมาด้านล่าง เส้นจากขวามือเราก็สอดไปที่ซ้ายมือ เส้นจาก ข้างล่างนะคะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นจากซ้ายนะคะ เราสอดไปที่ขวามือ เสร็จแล้วก็ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ไปลองทำตามแม่เหมียวดูนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ